สวัสดีครับวันนี้ก็มีเป็นคีย์บอร์ด Mechanical นะครับผมจากทางค่าย OKER นะครับมาในรุ่นของ X100 นะครับตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดมีไฟสวยงามครับตัวนี้ เกม Mechanical Keyboard นะครับฟังก์ชันหลักๆนะครับผมที่ให้มาก็จะเป็น กด 60 ล้านครั้งนะครับผมตั้ง macro ได้ด้วยนะครับตัวนี้แล้วก็ เป็น Double Mode Switch นะครับคือจะมีเป็นปุ่มเขาเรียกว่าตรงนี้นี่เป็นปุ่มแบบเหมือนเขาเรียกว่า VR เหรอนะฮะถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับคือสามารถตั้งค่าได้นะครับผมโดยที่ใช้ปุ่มนี้นะในการเปลี่ยนโหมดนะครับผมมาดูสเปคคร่าวๆกันนะครับ นะครับผมก็จะเป็น Metal Panel นะครับผมแล้วก็รองรับ Windows XP Vista Windows 7 Windows 8 และ Windows 10 นะครับก็คือรองรับ Windows ทุก Windows นะครับผมสายยาว 1.6 นะครับผมเดี๋ยวมาดูตัวจริงกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงนะครับผมน้ำหนักนะครับผมจะอยู่ที่ประมาณ 800 กรัมนะครับ บวกลบ 10 ประมาณนี้นะครับผม นะครับมาดูที่ตัวคีย์บอร์ดกันบ้างนะครับตัวนี้นะครับผม OKER X100 นะครับสวยงามนะครับผมเป็น Blue Switch นะครับผมตัวนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ Blue Switch ครับผม สายเป็นสายถักนะครับเชื่อมต่อเป็นพอร์ต USB นะครับผมแข็งแรงนะครับตัวนี้แล้วก็สายเนี่ยยาว 1.6 เมตรนะครับมาดูกันที่ตัวคีย์บอร์ดบ้างนะครับผมนี่ตัวนี้ครับผมคลิกด้านหลัง นี่ด้านหลังก็จะเขียนไว้แล้วเป็น OKER นะครับผม VR Multimedia นะครับผม X100 นะสวยงามระดับปรับได้นะครับผม นี่อย่างนี้เลยนะครับด้านหลัง มีช่องนะครับผมระบายนะครับเมื่อ น้ำหยดลงคีย์บอร์ดนะครับผมน้ำจะออกทางนี้นะถ้าหยดนะไม่ใช่เอาไปจุ่มนะครับหยดแต่เผื่อว่าเป็นระบายออกไม่ขังไว้ข้างในนะครับผม ต่อไปนะครับมาดูไฟกันบ้างนะครับโหมดไฟนะฮะเขาบอกว่าตัวนี้เป็นปุ่มเปลี่ยนโหมดนะครับผมสวิตช์ไปเป็น volume ปรับใน Windows ปรับเสียงใน Windows ก็ได้นะครับแล้วก็เป็นการปรับความสว่างของไฟก็ได้นะครับผมเดี๋ยวมาลองกดให้ดูกันนะครับ เห็นไหม อันนี้คือเป็นโหมดไฟนะครับผมถ้าเราหมุนปุ๊บเห็นไหมครับไฟจะสว่าง ต่อไปถ้ากดค้างปุ๊บ ตรงนี้จะมีสัญญาณไฟเล็กๆนะครับผมถ้าเป็นสีน้ำเงินก็คือเหมือนเป็นการ อยู่ในโหมดของการปรับไฟนะครับถ้าไม่มีไฟขึ้นจะเป็นการปรับ volume นะครับผมลองหมุน เสียง volume อันนี้คือหายไปหมดแล้วนะครับเหลือศูนย์กลับปรับมาใหม่ โอเคครับผมแล้วกดค้างเพื่อกลับไปโหมดไฟ นะครับ ต่อไปนะครับผมโหมดไฟการเปลี่ยนนะครับ ก็คือกดฟังก์ชันตัวเลขนะครับผม อันนี้เดี๋ยวไม่ชัดเดี๋ยวปิดไฟให้ดูนะครับ ฟังก์ชันนะครับผมฟังก์ชัน1นะครับจะเป็นเหมือนประมาณโหมด FPS นะครับผม WASD เดินนะครับอันนี้จะเป็นพวก MOBA นะครับผมสกง skill ulti นะฮะ โหมด3โหมด4ไปเรื่อยๆเลยนะครับนี่จะมีประมาณนี้ โหมดครับผม8โหมดที่9นะครับจะเป็นการ custom ปุ่มเองนะครับผมนะก่อนเราจะไป custom เนี่ยเราต้องกดฟังก์ชันแล้วก็ N นะครับผม จะเป็นการบันทึกนะครับผมว่าเราได้ตั้งปุ่มอะไรบ้างนะครับ สมมุติผมตั้ง Q A S นี่ครับตั้งประมาณนี้ ตึ๊ดๆแล้วก็กดฟังก์ชัน N อีกทีหนึ่งเพื่อเป็นการบันทึกนะครับผม เสร็จแล้วลองกดเปิดโหมดอื่นดูก่อนปึ๊บ เสร็จปั๊บกลับมาโหมดที่ 9 เหมือนเดิม ก็เป็นไฟนะครับผมที่เราเซตไว้เมื่อกี้นะครับ ว่าเราเซตว่างอย่างไรก็จะบันทึกไว้อย่างนั้นเลยนะครับผมสำหรับโหมด custom ไฟเองนะครับ อันนี้ ถือว่าใช้ได้นะครับผมเรื่องความสวยงามนี่เอาใจไปเลยนะครับผมเล่นเกมก็น่าจะดีนะฮะเป็นคีย์บอร์ด Mechanical Blue Switch เดี๋ยวไปฟังเสียงสวิตช์กันดีกว่าครับ ลืมบอกไปนะครับผมตัวนี้นะครับ ถ้าเราจะกดตั้งกลับไป default ค่าไฟเหมือนเดิมที่มาจากโรงงานนะครับผมกดฟังก์ชัน page up นะครับผมไฟก็จะกลับมาเต็มเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีมัลติมีเดียนะครับผมที่ลืมบอกไปเป็นปุ่ม F1 ถึง F11 นะครับผมนี่จะมีคู่มือมาให้นะครับ ในคู่มือนะครับผมจะมีบอกไว้ว่าฟังก์ชัน F1 F2 F3 เนี่ยจะสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผมอย่าง F1 ก็จะเป็นเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ เข้าไมค์คอมนั่นเองนะครับ F2 Search F3 เป็นเครื่องคิดเลขอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถดูได้ที่คู่มือเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ ถ้าจำไม่ได้ก็ นะเปิดคู่มือดูได้นะครับผมสำคัญนะครับ อันนี้ ก็อ่านกันก่อนได้นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผม OKER X100 นะครับคีย์บอร์ด Mechanical Blue Switch นะครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมสามารถสั่งซื้อได้แล้วนะครับที่เพจ KGG IT Gaming Gear นะครับหรือ LINE แอดที่ขึ้นด้านล่างเลยนะครับผมถ้าอยากดูตัวเป็นๆหรือสัมผัสตัวจริงๆเนี่ยสามารถมาดูได้ที่ร้านชั้น 3 โซนกลางห้างเซียร์รังสิตนะครับผมหรือหน้าร้านอยู่ที่ซอยพหลโยธิน 72 นะครับผม นะครับราคาตัวนี้บอกเลยว่าไม่แรงแน่นอนนะได้ครบขนาดนี้คุ้มสุดๆไปเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีแล้วขอบคุณครับ